นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาของคนที่ร่ำรวยเออนะ รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยเสน่ห์รวยความสวยรวยความหล่อรวยความน่ารักรวยความมั่งคั่งรวยความมั่นคงอ่ะนะ รวยความสมหวังรวยรวยร่ำรวยเงินร่ำรวยทองร่ำรวยความสวยความหล่อความน่ารักร่ำรวยเสน่ห์น่ะเออคือดวงชะตาของคุณน่ะเป็นดวงชะตาของคนที่มีความร่ำรวยอยู่ในดวงชะตาชีวิตนั่นเอง คุณเลยเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เพราะนี่คือการการันตีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนี้ที่อยากจะบอกให้คุณรับรวยรับรู้นะไม่รับรวยนะเออ <laughs> เพื่อให้คุณรับรู้ว่าคุณมีดวงชะตาที่ร่ำรวยมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะจ๊ะเออ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเจ็ดวันนี้หลังจากที่คุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีโอกาสร่ำรวยในรอบด้านนะจ๊ะ คือจะรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญนะรวยเสน่ห์นะรวยเสน่หารวยความสวยรวยความหล่อรวยความน่ารักนะคะรวยความโดดเด่นรวยความมีชื่อเสียงนะรวยความมั่นคงรวยความมั่งคั่งรวยความก้าวหน้ารวยความสำเร็จรวยความสมหวังนะคะรวยความยิ่งใหญ่รวยอำนาจรวยวาสนารวยบารมีรวยกัลยาณมิตรรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะเออ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสสุขสมหวังสำเร็จรอบด้านในช่วงเจ็ดวันนี้นั่นเอง การงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมีโอกาสขยับขยายสาขามีโอกาสค้าขายร่ำรวยมีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะทั้งเรื่องการงานธุรกิจการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาในทุกช่องทางหาเงินง่ายมากแล้วเออ จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามารัวๆแบบไม่หยุดยั้งเออ แบบ infinity โอ้นะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีออร่าราศีจับนั่นหมายความว่าคุณจะดูโดดเด่นมีออร่าราศีเศรษฐีนีหรือเศรษฐีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเออ จะรวยเสน่ห์นะจะมีความอ่อนเยาว์กว่าวัยมีความมีดูผิวพรรณผุดผ่องดูอ่อนเยาว์กว่าวัยดูมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามีแต่คนอยากจะเข้าหาอยากอยากจะอยากจะทำความรู้จักอยากจะอยากจะเข้ามาหาคุณ ไม่หยุดไม่หย่อนอืม แล้วส่งผลในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ทั้งในแง่ของกัลยาณมิตรก็จะมีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณ มีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัว มีแต่คนอยากรู้จัก มีแต่คนอยากจะสนิทด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคนมาจีบเยอะ จะมีคนมาลุมมาตุ้มลุมรักคุณนะคะอืม ถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยมีคนมารุมจีบแน่นอน ถ้าสถานะไม่ชัดเจนคุณจะมีช้อยมีทางเลือก นั่นหมายความว่าคุณจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกนึกออกปะเออ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยแฟนรักแฟนหลงนะ แฟนจะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วมอบมงให้กับคุณเลยเออนะ ใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะ ยินดีด้วยนะ